โอเคครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัว Pocket Wi-Fi นะครับ ตัว Pocket Wi-Fi ทุกครั้งควรจะมีการเปิดใช้งานและปิดใช้งานทุกครั้งถ้าไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ถ้าไม่มีการปิดใช้งานนะครับ ตัวแบตเนี่ยมันก็จะมีโอกาสหมดได้นะครับ แล้วก็ครั้งถัดไปที่เราสตาร์ทรถเนี่ย ตัวเครื่องมันอาจจะไม่เปิดให้เรา เพราะว่าแบตมันหมดเราอาจจะต้องมาทำการกดตัว power เพื่อทำการเปิดเครื่องอีกครั้งนะครับ ตอนนี้คือมันขึ้นแบตเตอรี่เท่ากับว่ามันกำลังชาร์จอยู่แล้วก็ปิดเครื่องอยู่ถ้า ต้องการเปิดแล้วก็กดปุ่มนี้ค้างไว้สักพักหนึ่ง ตอนนี้สัญญาณมันก็กำลังจะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อน ให้มันทำการรีของมันก่อน ต่อมาจะเป็นการเช็คสถานะตัว Wi-Fi นะครับ ว่า Pocket Wi-Fi สามารถใช้งานได้ไหมนะครับ ก็คือ เราทำการเปิดเครื่อง Pocket Wi-Fi แล้วก็มาเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ทำการค้นหา ตอนนี้ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว เท่ากับว่า Pocket Wi-Fi สามารถใช้งานได้ปกติ ถ้าจะเช็คว่าเน็ตสามารถใช้งานได้จริงไหม ก็ลองเข้าแอปพลิเคชันที่ใช้อินเทอร์เน็ตดูนะครับ โอเคผมจะเข้า YouTube แล้วก็ คลิป
ของระบบคอมพิวเตอร์
โอเค อันนี้สามารถใช้งานได้ปกติครับ
ที่พายานอพอลโลไป